อ่าก็กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับ ลอดช่องสิงคโปร์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Yamaha YZF-R3 ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็ คือไม่ใช่เราหรอกนะครับ ผมคนเดียว ผมก็กำลังจะเดินทางไปเข้าเวรนะครับ เข้าเวรที่โรงเรียน ตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีหรือจะหกโมงแล้วนั่นเองนะครับ เราก็จะคลิปนี้ก็จะมา test ว่าอ่า เวลาเดินทางจากบางแสนเนี่ย ไป ที่ถึงที่ทำงานของผมเนี่ยที่แหลมฉบังเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตาม สภาพการจราจรที่แบบคล้ายๆกับตอนไปทำงานตอนเช้านะครับ เพราะว่าขาขาเข้า ขาเข้าอ่าศรีราชาเนี่ย รถก็จะประมาณนี้นะครับ ในตอนเช้า พิซซ่าพิซซ่า เลิกงานแล้วพอดีเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็หลายแยกนะครับ ในชลบุรีก็มีการ ทำทางนะครับ ก็ทำทำทำ สี่แยกนะครับ เปลี่ยนจากแอสฟัลต์นะครับ ก็คือยางมะตอยถนนยางมะตอยนะครับ เป็นเป็นแบบ ปูนอะผมก็ไม่รู้ว่าดีกว่าหรืออะไรยังไงนะครับ แต่ว่าเห็นเขาพูดกันว่ามัน มันทนกว่านะครับ แล้วก็สามารถรับแรงได้ดีกว่านะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับ เดี๋ยวเราไปกันแล้ว รอเอาชิด เกาะนิดนึงพี่ หลบนิดนึงครับผม ไปแล้วไปแล้วนะ bye bye ก็นะครับ วันนี้ก็จะขับชิวๆนะครับ ความคิดวันนี้ตอนแรก ก็จะขับชิวๆนะครับ แต่พอเห็นถนนแล้วก็นะครับ ความชิวก็หายไปนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะครับ กับมุมกล้องที่อาจจะ แปลกๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่า พอดีว่าไม่ได้เซตกล้องนะครับ ก่อนที่จะออกมานะครับเซตแล้วแหละ จริงๆก็เซตแล้วแหละ แต่พอดีว่าโดนลมนะครับ ล็อกกล้องไม่ดีพอมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้อาจจะได้เห็นเห็นอะไรกันนิดหน่อยนะครับ กับความเร็วใน ย่าน หนึ่งหมื่น รอบ ของเจ้าตัว Yamaha YZF-R3 สองพันสิบเก้า นะครับ ไม่ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่า จะจะบิดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าก็กังวลมาตลอดกับเรื่องของการ run-in นะครับ การ run-in เนี่ยเป็นอะไรที่ผมแบบ นะ ยังกังวลกลัวที่แบบว่าเครื่องของเรานะครับจะจะ อ่าเป็นอะไรไปนะครับ ไปกันดีกว่านะครับ ก็อาจจะขับไม่ได้ไม่ได้แบบ อัดแบบเต็มที่นะครับ ไม่ได้แบบเปลี่ยนจนแบบขึ้น redline แล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับ แต่ อ่ะไปดูกันดีกว่าหมอกสักนิดหนึ่ง โอ้พอหมอบแล้วนะครับ ความรู้สึกตอนหมอบนี่คือแบบรู้สึกว่ารถมันลู่ลมนะครับ แล้วก็นิ่งมากนะ ขอครับ เอาไว้แค่นี้แหละ นะครับ ต้องผ่อนคันเร่งแล้วข้างหน้าเป็น ยูเทิร์น นะครับ ไม่อยากเสี่ยงนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าหลายๆหลายๆคนหรืออ่าผู้ใช้ถนนหลายๆรายนะครับ ชอบแบบเสียบ ยูเทิร์น มาเลยนะครับ ซึ่งมันก็อันตรายเนอะ เราก็ต้องผ่อนๆหน่อยทางแยกทางร่วมนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ผ่อนคันเร่งนิดนึงเนอะ อย่างไงก็ save ตัวเองก่อนสักนิดนะครับ เพราะว่าหลังจากผ่านยูเทิร์นไปเราจะซัดต่อก็ได้นะครับ ก็บรรยากาศวันนี้ก็อากาศเย็นๆนะ เย็นๆนะครับ มีลมพัด ลมถามว่าลมแรงไหมก็แรงนะครับ อยู่ดีๆก็เกิดอากาศเย็นมาเฉยๆเลยนะครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายๆวันนะครับ อากาศที่ชลบุรีช่วงนี้ก็ ก็แย่ๆพอสมควรนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ ใช้เวลามาทั้งหมด สี่นาทีกว่านะครับ ก็ กำลังจะเข้าบางพระแล้วนะครับ ถ้าตามปกตินะตอนที่ผมขับคลิกเนี่ย ผมจะใช้เวลาแบบผ่านเมืองแต่ละเมืองนะครับ จากบางแสนไปบางพระนะครับ แล้วก็จากบางพระไปอ่า ไปไหนอะจากบางพระไปศรีราชานะครับ จากศรีราชามาแหลมฉบังอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะใช้เวลาจากเมืองต่อเมืองนะครับ ไม่ไม่ไม่นับเวลาที่วิ่งอยู่ในเมืองนะครับ จะอยู่ประมาณห้านาทีนะครับ แต่หลังจากได้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ก็ โหไปขึ้นนะ เนี่ยครับ แล้วก็การการมุดการเคลื่อนรถนะครับ ไปกับสภาพการจราจรที่ติดขัดก็ทำได้ทำได้ดีนะ อย่างที่ผมบอกไปใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าการควบคุมรถใน ในสถานการณ์ที่รถติดหรือขับขันเนี่ย ทำได้ดีพอสมควรนะครับ คือความรู้สึกมันคุมยากกว่าเดิมไหมก็คุมยากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็พอคุมได้นะครับอ่ะดูจากดูในคลิปอย่างเงี้ยผมก็ คือสายตาเราอาจจะคิดว่าแบบเออมันแคบๆนะครับ จริงๆมันก็กว้างพอสมควรให้เราแบบแทรกผ่านๆรถไปได้นะครับ เดี๋ยวรอ รอให้อ่า สภาพการจราจรดีขึ้นก่อนอ่าไปแล้วเปิดคันเร่งนิดนึง นะครับ ก็จะขับตามสภาพจราจรนะเนอะ รถเยอะจะขับเร็วมันก็ไม่ถูกนะครับ นะครับเราก็ออกจากบางพระแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเข้าสู่ศรีราชานะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้สิไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วนะครับ ก็ รู้สึกว่า มัน ยังไงอะมัน มันก็พูดไปเกือบทุกอย่างแล้วนะ ที่ที่ ที่ต้องการบอกนะครับ อ๋อเรื่องโช้คนะครับ ถ้าถ้าใครที่พลาด อี พี หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็ มันมีอีกปัญหาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปัญหาหรอก มันไม่ใช่มันเป็นปัญหาหรอก แต่มันก็คืออ่าสิ่งที่อ่า อาจจะทำให้การควบคุมรถของท่านนะครับ ในจังหวะเข้าโค้งเนี่ยมัน มันจะโยนโยนแปลกๆนะครับ รถจะ เวียงเวียงหน่อยนิดนึงนะครับ ก็คือมันจะเป็นปัญหาคือจากโรงงานเนี่ยเขาจะเซตโช้คมานะครับ คือนุ่มไปหน่อยนะครับ คือเอาไว้ผมก็เข้าใจแหละจุดประสงค์เขาคือเอาไปขับในเมืองใช่ปะล่ะ แต่แต่ทีนี้ครับพอเวลาเราเข้าโค้งเนี่ย โช้คมันยวบนะครับทำให้เวลาที่เข้าโค้งแล้วมันดูแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่ทำได้นะครับก็คือไป ตั้งสปริงให้แข็งขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็เซตให้เข้ากับ ลักษณะนิสัยในการขับขี่ของเรานะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าศรีราชาแล้ว ศรีราชานี่โอ้โหสุดยอดนะครับ บอกเลย เวลาที่เลิกงานในตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นเมืองที่พีคจริงๆ ไม่รู้เยอะรถจะเยอะไปไหน เยอะนี่คือแบบเยอะนะครับ ก็พอดีอ่ะพอได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็จะจะได้เห็นสภาพการการใช้งานนะครับในในเมืองนะครับ ช่วงสั้นๆนะว่าไอ้ Yamaha r3 เนี่ยมันจะซอกแซก ซอกซอนไปได้หรือเปล่านะครับ ก็เอาละกำลังจะถึงดาราสมุทรแล้วนะครับ ก็ รถก็ยังโล่งๆอยู่นะตอนนี้จากที่ดูนะครับ แต่มองไปข้างหน้าแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มมีรถมาบ้างแล้วนะครับ ก็ในตอนเช้านะครับ ถ้าถ้าเป็นตอนเช้ามันก็จะไม่โล่งขนาดนี้หรอกนะ ก็จะติดแบบติดจริงจังอะนะครับ เพราะว่า คือมันเป็น มันเป็นเมืองที่แบบว่ามีโรงเรียนใหญ่ๆนะครับ อยู่ทุกแยกเลยนะครับ เรียงรายไปจนถึงทางไปแหลมฉบังเลยนะครับ ถ้าใครที่อยู่ชลบุรีนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสใช้เส้นทางจากศรีราชานะครับ หรือว่าจากบางแสนจากตัวเมืองเนี่ยไปทางพัทยานะครับ โดยผ่านเส้นสุขุมวิทเส้นนี้นะครับ ก็จะ อ่า ยังไงอ่ะก็จะรู้จักกันดีนะครับ ว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ติดจริงๆนะครับ และอย่าให้น้ำอย่าให้ฝนตกนะครับ โอ้โห ผมนึกว่าขี่เรือได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเรือนะครับ โอ้ยเข้าช่องผิด เข้าช่องผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อ่าแต่ไม่เป็นไรเขียวแล้วไปต่อกันดีกว่านะครับ ก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นทางไปโรงเรียนศรีราชานะครับ ซึ่งก็เป็นโรงเรียน รัฐบาลโรงเรียนใหญ่โรงเรียนหนึ่งเนาะ อ่าทีนี้มาดูอันนี้ติดแหละ อันนี้ติดของจริงแล้วนะครับ ไฟแดง นะครับ สภาพการจราจรก็จะประมาณนี้นะในเวลาเย็นๆนะครับ ก็ถามว่าพอขับได้ไหมก็พอขับได้นะครับ ผมว่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งคือ เขาอาจจะยังไม่เลิกงานด้วยมั้ง ตอนนี้มันแค่หกโมงนิดๆนะครับ คนกำลังเริ่มทยอยออกมาจากที่ทำงาน ของเรานะครับ ค่อยๆแทรกค่อยๆซอกซอนไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับการมีมอเตอร์ไซค์มันก็ดีอย่างนี้นะ เวลาที่รถติดนะครับ ก็ เราก็ยังไปได้นะครับ ก็ค่อยๆไหลไปตามทางนะครับ ก่อนที่ผมจะออกไอ้ Yamaha r3 ตัวนี้นะครับ ก็ ก็พูดแหละก็พูดกับเพื่อนในโรงเรียนหรือว่าพูดกับหลายๆคนนะครับ เขาก็บอกว่าเออเนี่ยทำไมซื้ออะไรขนาดนี้นะครับ ก็ทำไมไม่ออกรถยนต์ไปเลยนะครับคำตอบที่ผมให้นะครับ กับทุกคนเลยนะครับ ผมคือมันสำหรับผมมันยังไม่จำเป็นนะรถยนต์เข้าใจว่ารถยนต์มันคือเหล็กหุ้มเนื้อมันสามารถกันแดดกันฝนกันลม กันหลายๆอย่างให้เราได้นะครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าเออ ผมไม่ชอบรถติดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือขนาดเมื่อก่อนผมมีมอไซค์ Honda Click ผมยังไปทำงานสายนะครับ ถ้ามีรถยนต์โอ้โหก็คงเจอผมตอนเที่ยงนะครับ ก็เลยตัดสินใจอะ ออก r3 แล้วกันนะครับ โอ้ยทำไมติดจังเลย เนี่ยนะครับผมก็จะเสียเวลาส่วนใหญ่นะครับ ตอนเช้าเนี่ยเวลาไปทำงานเนี่ยจะเสียเวลาไปที่ ศรีราชานะครับ ไม่รู้จะไฟแดงเยอะไฟแดงเยอะรถก็ติดนะครับ คนโอ้โหและบางทีเจอแบบ เพื่อนร่วมทางที่แบบว่า มีนิสัยการขับขี่ที่ดีเยี่ยมนะครับ ก็หัวร้อนอยู่นะครับตอนเช้า แต่ไม่เป็นไรครับ พอผ่านพ้นออกจากศรีราชามาได้ถนนก็จะโล่งๆครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่แหลมฉบังกันครับ เนี่ยก็ใกล้จะถึงโรงเรียนผมแล้วแหละ แต่เราก็ขับรถมาเป็นเวลาสิบนาทีกว่าแล้วครับ จากปกติเวลาที่ผมมาโรงเรียนนะ ผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบห้านาทีถึงสี่สิบนาทีนะครับ ขับรถ ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลนะครับ จากที่พักของผมมาถึง ที่ทำงานของผมนะครับ ก็ ไม่เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะมันก็ ใกล้จะถึงแล้วว่ามันหลายๆอย่างก็พูดไปแล้วนะครับ อ๋อมีอีกเรื่องนึงครับผมคือเมื่อวานผมเห็นว่าไม่ใช่เมื่อวานสิวันนี้เนอะเห็นได้เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าถามผมว่าเออทำไมถึงไม่เอา Ninja สี่ร้อยนะครับไหนๆก็ออกสามร้อยในราคาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะครับถ้ามองที่ top speed นะครับ top speed ของ Ninja สี่ร้อยนะครับหรือว่าไอตัว R3 เนี่ยผมผมไปไล่ดูหาข้อมูลอะไรนะครับหาข้อมูลรถเดิมๆหลายๆอย่างนะครับที่ มา test กันเนี่ยนะครับ top speed มันก็ไม่ต่างกันนะครับอาจจะต่างกันที่อัตราเร่งหรือว่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับแต่ไอ้นั่นเรื่องนั้นมันไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมครับสิ่งที่เป็นประเด็นสำหรับผมเลยนะครับถึงแม้ว่า นินจาเนี่ยมันจะราคาเนี่ยมันจะถูกกว่า ค่ายเดียวกันไอ้ค่ายในระดับเดียวกันหรือว่า ค่ายอื่นๆในคลาสเดียวกันนะครับแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าผมคงสู้ไม่ไหวนะครับก็คือค่า maintenance นะครับ ผมยอมรับว่าโอ้โห maintenance คาวาซากินี่ยอมรับจริงๆว่า เขาก็บอกมาเป็นรายละเอียดเป๊ะๆๆเลยนะครับแต่ว่าผมก็ อ่ะ เอา R3 ดีกว่าแล้ว top speed อะไรมันก็ไม่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือ อ่า ยังไงอะ มันชอบอะคือชอบเลย คือเห็นทรงอะก็คือชอบแล้วอะคือไม่มองแล้ว อย่างอื่นคาวงคาวาซูซูกิไม่มองแล้วครับก็ เล็งมาแล้วอะว่ายังไงก็ต้องเป็น R3 นะครับยังไงก็ต้องเอา ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละความชอบของแต่ละคนนะเนอะขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ของแต่ละคนผมว่านะคือมันไม่มีแบบรุ่นไหนหรอกที่แบบว่าถูกใจทุกคนนะครับมันก็ แต่ละคนก็มีความชอบต่างกันนะนะ ก็ ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าถ้าจะซื้อรถหรือว่าซื้อ อ่า รถ จักรยานยนต์ที่มีขนาด ซี ซี อ่ะสูงๆนะครับก็ยังไงก็ให้เลือกเอาที่แบบเข้ากับการใช้งานของเรานะครับตอบโจทย์ความเป็นตัวเองของเรานะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือไม่ทำให้อ่าตัวเองเดือดร้อนนะครับเดือดร้อนในที่นี้คืออะไรนะครับก็คือสามารถมีเงินผ่อนไม่เดือดร้อนครอบครัวนะครับไม่ใช่ว่าดาวมาแล้วหรือว่าซื้อมาแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะผ่อนหรือว่าไม่สามารถที่จะรับผิดชอบ อ่าเจ้าพาหนะอันนี้ได้นะครับ อันนี้แหละครับผมว่าเป็นสิ่งสำคัญโอ้ไม่ทันไฟเขียวกดสูตรแล้วกันนะครับอ่ะก็ตอนนี้ก็ผมก็มาถึงที่ทำงานใกล้ถึงที่ทำงานแล้วนะครับก็ยังไงก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนอะหลายๆคนก็จะอาจจะได้เห็นอัตราเร่งอะไร นิดหน่อยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังยังไงดูจบแล้วนะครับฝากกด subscribe หรือ subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย